โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ผม FRAME KunG นาย FRAME KunG ครับ ตอนนี้อยู่ในเกมเศรษฐีนะครับนะวันนี้ผมก็อยู่เพื่อนๆทั้งสองคนนะครับ
ไม่ใช่เพื่อน
เอ้ยสามคนครับ แต่เขายังไม่เข้ามาครับ
อีกคนหนึ่งไอ้ไม่ชอบคนจน
พวกผมเล่นก่อนครับอ่ะเดี๋ยวผมได้เล่นคนแรกนะครับ
สวัสดีครับ
โอเค เบิ้ล10ไปเลยครับ
สวัสดีครับ
ใจเย็น
ตอนนี้มาอยู่กับผมคนหล่อเกมเมอร์นะครับ
เบิ้ล10สร้าง
เฮียของกู วันนี้เรามาอยู่กับเพื่อนนะฮะ
เดี๋ยว เบิ้ล4ไหมอ๋อ
มึงนานแพ้แต่วูด
เรามาเล่นเกมซีเทสกันนะ
เขาสร้าง โอเคครับ นะ รอ
เราก็แคสเกมกันสองคนนะ โอ้ยไม่
<laughs> โอ้โห รู้สึกว่าคุณวุฒินี้จะคุมเต่าดีมากเลยนะครับ
เศร้าแล้ว
คุมแล้วได้เบิ้ล 8ตัวอะไรวะ
ตัวอะไรตัวอะไรแม่มดเหรอ
แม่มด
แม่มดโจร
แม่เมื่อกี้มันไม่ออก
โจ
ออฟอาร์ค
นออฟอาร์คอ่านยากวะ
แม่งเอ้ย ได้ก่อน
โอเค
โอ้เจนอฟอาร์คทำไมไปอยู่ตรงนั้น
เก่งไง
เฮ้ย ออกมานี่เพื่อน
ส่วนฟิล์มกานิซ่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเท่มากนะครับดูเครื่องรางเขานะครับ กล่องบินนะครับหมวกแล้วก็
อะไรอะไรแนะนำทำไม
ทีผมแล้วครับ โอเค นะ3สุดยอดครับ
บ่รู้วะ
รีบชนะดูพวกมึงอ่ะ
โอเค
โอ้เฟรมสาม
<laughs> โอเคครับ เราได้
เออวุฒใช่ไหมเนี่ยกูจำได้
victory แล้วนะครับ
เกม
นะ
อ๋อแม่ง
รู้สึกเสียว
กวนตีนชิบหายเลยแม่ง
โอเค
ไม่เร็ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนมันกวนนะครับ เดี๋ยว
ไม่ใช่เพื่อนเว้ย
ไม่ใช่เพื่อนครับ
เราตัดเพื่อนกันแล้ว
เ
ตัดตอนมัน
ดี๋ยว
ออก
รู้สึกว่าฟิล์มคณิซ่าก็จะสร้าง
เว้ย
เมืองคู่นะครับ
ออกหนึ่งกับสักคนไหม
โอเค
ออกวะ
ไม่ออก
ความเหมือนทางเพิ่มคูณ2
เว้ย ของกูไม่มา
เดี๋ยวเราจะไปตัดนะครับนะ
เฮ้ยบักเน็ตบักยูมาแล้ว
โอเคแดกน้ำแป๊บ
ยูเปิดเน็ตได้ไหมครับ
โอเคครับ เจอเพื่อนเราก็ต้องอัดคลิปกันสักหน่อย เดี๋ยวเบิ้ล12โชว์หน่อยครับ12เชียร์11
ข้ามแก้ววะ
บายบายบาย <laughs> ถือว่ารอดครับโชคดี
เฮ้ย รหัสเดิมใช่ไหม
ลงอก
อกโล่งกันเลยทีเดียวนะฮะ
7
ห้องละ7
อย่าคิดว่าจะมาตัดง่ายๆครับ คุณวุฒิซ่า
อันนี้อีเวนต์นะ กูไม่ได้เล่นโดดแล้วแม่
แหมเขาสร้างแลนด์มาร์คแน่นอนครับ เพราะเขามีเมืองเดียว
เหี้ย
เดี๋ยวตัดก่อนครับ ตัดก่อน
ไอ้ตาเฟรม
เล่นแต่เกมเศรษฐี
อ๋อของฟิล์มอัตโนมัติไม่ได้อันนี้
โอเค
โอ้ยเน็ตมึงไม่เสีย
นะ
ไม่ได้เดินใช่ไหม
ใช่
ไป
เย้ เฮ้ยฟิล์มคณิซ่าเอ้ยฟิล์มซ่าคุง channel เขานะครับเดี๋ยวโปรโมท channel ของเขาด้วยครับเขาตอนนี้เขาเล่นอัตโนมัตินะครับ
ขอบคุณครับ เอ
เย้
ย
้
คู่เสียเอ้ย
บอกลูกสี่
สวัสดีครับคุณเฟรมคุณเฟรม cast เกมอยู่แล้วครับ
ไอ้เหี้ยฟิล์มกูได้มีลาด
ใช่ครับ
โอ้เราอยากดังอยากดัง
นี่ก็เป็นมิสเตอร์บีนะครับโปรโมท channel ให้เขาด้วยครับมิสเตอร์บี
เฮ้ย
MC Casting เกม
ไอ้เหี้ย
ครับขอบคุณครับ
กวนตีน
นะครับ
กูก็เจออย่างนี้
โอเค เขา300 subscribe แล้วนะครับ
ครับจะแ
เพิ่งฉลอง
ตอนนั้นกูเอากล่องสีฟ้าแม่ง
ซงคุณเฟรมก็ไม่แซงครับ ตอน
ผมไม่
อีกของ
แรกเข้าแล้ว
ยอมนะครับผมไม่ยอมแซง ผมไม่ยอมไม่แซง
อะไร
เดี๋ยวเราจะยึดแถบนี้นะครับ
ตกลงเกงอีก
โอ้ยบอกควยวุฒไอ้มึงไม่ได้เบิ้ลใช่ไหม
แล้วตอนนี้คุณเฟรม
ไม่
มาจัดไปกูจะไปดูด
กากอยู่หรือ
กลัวเลย
มึง
กำลังจะเข้าที่เข้าทางครับ
เฮ้ยเทพนะครับตอนนี้เทพนะครับ
ครับ
เทพเหี้ยๆดูเครื่องรางผม
เฮ้ย ควยเอ้ยหมวกไม่ออก
กากาทั้งนั้นครับ
ครับกากมากเลยผมยังไม่เคยสุ่มได้
ไอ้เหี้ยดูดกู
ดู
เอสสักครั้งผมก็เลยลบทิ้งแม่งเลย
เอียไอ้
โอ้โห ดูดไหมดู
เอื้อ
โอ้ยยอดดูดนะครับ
มาไหม เอา
โอ้ผ่อนเสียให้ไม่ได้
ของกูนานมายังวะ
เชี่ยเอาบิน
เอา เว้ย
สัตว์เสือกบิน
มาเยส
KFC อ่ะ
เมื่อกี้ดาบออกไหม
แม่
ไม่ได้เล่นอยู่พวกนั้นนะ
เออมึงเข้า
ไม่รู้
ดาบไม่ออกดาบ
เกมได้เมื่อกี้เนี่ย
70%
ไม่ออก
70% ดาบไม่ออกพ่อมึงตาย
ไอ้วุฒ
มึงขี้กากไงวุฒ
ไอ้เหี้ยนี่เคยคืออะไร
เดี๋ยวเราก็จะเบิ้ล2แล้วก็เบิ้ล 2ชนะนะครับ
อยากได้โคตรเก่าเลย
ตัดพ่องตาย
เป็นไรตัว นี่วุฒ
ฝึกการหมุนกับเสาไหมเจน
หมุนเสา
อันนี้มึงเอามาจากอันไหนอีเวนท์ที่แล้วมันเป็นอีเวนต์อะไรวะ
โอเค อีเวนต์คิตัน
เว้ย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 ไม่ออกอีกแล้วแม่งเอ้ย
ไออีเวนต์ที่มันแจกอะ แจกเยอะๆกูเอามาแลก
ดิวซื้อมาหรือว่าอะไร หรือสั่งทำเอาอันข้างหลัง
อันไหน ข้างหลังก็ซื้อมาดีเนี่ย
เนี่ย
7พอง
ไม่เห็นมันสวยดี ไม่รู้ว่าจะมีลายแบบอื่นไหม
เราจะเบิ้ล2นะครับ
เฮ้ย มาในดีว่าเน็ตน่ะ
เบิ้ล2เบิ้ล2เอ้ย นึกว่าจะไม่สร้าง
เอ้า
โชว์น้อย
ทำไมกูยังไม่ได้เดินอีกนานแล้วเด้อ
เอา บอกเฟรมแม่งมาดูดอีหาครับ
เราดูดก็พอเชี่ยตัวเสือกตัดครับ
เฮ้ยโอ้แม่งเอ้ยไม่ได้อยู่ในรัศมีอีก
ช่างแม่ง
น่าจะมีการแทรกกลางวงเนาะเกมนี้ คนกำลังนั่งเล่นกันอยู่มีคนอื่นเข้ามาแทรก
จอมแฮก
แฮกเกอร์
นี่ฮะเชิญตกเกาะได้
ไม่
ไม่เพื่อน
9
ไอ้กู
เกาะคูณ16
ไอ้ฟิล์ม
โอ้โหมึงไม่โคตรหาพ่อ
คูณ
เชี่ยกอ
มึง
64
คูณ16เท่าไหร่วะ
จอก
64แล้ว
3
ไอ้วุฒิอยากรู้ดาร์กิ้งจอกนี่มัน
เอ้ย 32M นะครับ
ว่า ไม่รู้ดิมันไม่เห็นเนี่ย
ขณะนี้คุณเฟรมกำลังรวยที่สุด
เบิ้ลอีก2หน่อยเยี่ยมแจม
กูอยากได้ตัวอื่นเสือกมาทำควยอะไรนี่
บ้า บักเฟรม
22%
มันจะชนะแล้วบักเฟรมมันจะชนะแล้วเฮ้ยเหี้ย
วุฒิมึงรู้ไหม
เราขี้9 แล้วครับ
แล้วเหี้ยแล้ว
มันมีอะไรบ้าง
มันจะชนะแล้ว
9 9เย
โอ้
เย้้
ทำไมมันแม่นเยี่ยง
จบเกม
มา
นี้
เรียบร้อยมา
โอเคครับเราชนะแล้วเย้
Victory
โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบายเย้
โอ้เย่
อย่าลืมกด Subscribe คอมเมนต์ไลค์ด้วยนะครับ
บายเย่บายเย่